สวัสดีนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 ทุกคนนะครับ วันนี้พบกับครูต้อม ในรายวิชาทัศนศิลป์ EP ที่ 9 นะครับ วันที่ 8 ธันวาคม 2564 นะครับ ในเรื่องของวัฒนธรรมที่สะท้อนงาน ทัศนศิลป์ นะครับ เดี๋ยวท้ายคาบจะมีใบงาน 1 ใบนะครับ เราเริ่มไปเลยเนื้อหากันเลยนะครับ อันนี้เป็นผังสาระการเรียนรู้ที่เราจะต้องเรียนในหน่วยนี้นะครับ งานทัศนศิลป์นะครับครูเคยอธิบายมาหลายรอบแล้วเดี๋ยวครูขอเนี่ยใช้ปากกาก่อน งานทัศนศิลป์นะครับ ทัศนศิลป์ก็แปลว่า ศิลป์นะครับ แยกออกเป็นสองคำคือคำว่าทัศนะกับคำว่าศิลป์ นะศิลป์ก็คือย่อมาจากคำว่าศิลปะ ทัศนะก็คือทัศนคติหรือความคิดนะครับ รวมกันก็เป็นศิลปะที่ออกมาจากความคิดนะครับของมนุษย์นั่นเอง นะครับ ทีนี้เรามาดูว่างานทัศนศิลป์เนี่ยมันสะท้อนอะไรเกี่ยวกับวัฒนธรรมของไทย นะครับ ซึ่งคำว่าวัฒนธรรมนะครับ มันมาจากคำว่าวัฒนะ กับอีกคำหนึ่งก็คือคำว่าธรรม คำว่าวัฒนะเนี่ยแปลว่าเจริญงอกงามหรือรุ่งเรือง นะครับ ส่วนคำว่าธรรมก็คือธรรมะนั่นเอง คือคุณงามความดีนะครับ ความมีระเบียบวินัย นะครับ เมื่อเรารวมคำว่าวัฒนะกับคำว่าธรรมนะจะได้คำว่าวัฒนธรรม มันจึงแปลว่า ความเจริญงอกงาม นะครับ ความเจริญงอกงามและความรุ่งเรืองอย่าง มีระเบียบ นะครับ อันนี้คือความหมายของคำว่าวัฒนธรรม นะครับ ในใบงานจะมีอยู่ตรงนี้ นะครับ ทีนี้เรามาดูซิว่างานทัศนศิลป์เนี่ยมันสะท้อนไอ้คำว่าวัฒนธรรมที่เป็นความเจริญงอกงามและความรุ่งเรืองอย่างมีระเบียบเนี่ยมันสะท้อนอย่างไร นะครับ วัฒนธรรมที่สะท้อนงานทัศนศิลป์นะครับ ซึ่งวัฒนธรรมไทยส่วนใหญ่เนี่ยนะครับจะได้รับอิทธิพลมาจากประเทศอินเดีย นะครับ ตั้งแต่อดีตมาแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของศาสนา นะครับ ศิลปะวัฒนธรรมต่างๆนะครับ สังคมไทยเนี่ยมีความเชื่อเกี่ยวกับผลแห่งการกระทำ นะในเรื่องบาปบุญคุณโทษนะครับ ตามหลักธรรมคำสอนของพระพุทธศาสนานะครับ เพื่อใช้เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ ให้ดำเนินชีวิตได้อย่างสงบสุข นะครับ งานทัศนศิลป์มันก็จะสะท้อนเกี่ยวกับวัฒนธรรมเหล่านี้แหละนะครับ สะท้อนเกี่ยวกับศาสนา อย่างเช่น ถ้าครูพูดถึงในเรื่องของคำว่า ศิลปะไทย นะศิลปะไทยเนี่ย นักเรียนจะนึกถึงที่ไหน นะครับ บางคนจะนึกถึงเกี่ยวกับวัด ผ้าไทย หรือดนตรี โขน การแสดงต่างๆ ก็คือศิลปะเหมือนกัน นะครับ นี่คือนะเหตุผลที่บ่งชี้เลยว่าศิลปะไทย นะครับ หรือวัฒนธรรมไทยส่วนใหญ่นะครับ จะเกี่ยวข้องกับศาสนาเป็นส่วนใหญ่ นะครับ ทีนี้เรามาดูประเภทของวัฒนธรรมนะครับ เราจะแบ่งออกเป็นประมาณ 5 ประเภทนะครับ ประเภทของวัฒนธรรมและภูมิปัญญาไทยนะ ประเภทที่ 1 คือ วัฒนธรรมทางภาษา ก็คือตัวอักษรนะครับอักษรไทยก็เป็นวัฒนธรรมเหมือนกันเป็นศิลปะเหมือนกัน นะครับแต่เป็นศิลปะทางภาษา นะครับประเภทที่2คือวัฒนธรรมทางด้านของวัตถุ นะครับไม่ว่าจะเป็นที่อยู่อาศัยนะครับวัดวังเจดีย์โบสถ์วิหารนะครับอาหารก็คือวัตถุเสื้อผ้า ก็คือวัตถุนะครับหรือปัจจัย4เลยอาหารที่อยู่อาศัยเครื่องนุ่งห่มแล้วก็ยารักษาโรคอันนี้ก็คือวัฒนธรรมเหมือนกัน นะครับเราก็จะรับอิทธิพลต่างๆมาจากประเทศต่างๆเช่น สมัยนี้ก็จะ รับจาก ตะวันตกมาเช่นอะไรการกินแฮมเบอร์เกอร์พิซซ่านะเฟรนช์ฟรายอันนี้ประเทศไทยไม่มีนะครับเราก็รับวัฒนธรรมเรื่องอาหารจากต่างประเทศมานะครับประเภทที่3คือวัฒนธรรมทางด้านจิตใจซึ่งไม่สามารถมองเห็นได้นะครับเช่น ศีลธรรม คติธรรม นะความเชื่อ นะครับในสิ่งที่ดีๆนะครับใช้เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจ นะครับ ของมนุษย์นะอันนี้คือวัฒนธรรมทางด้านจิตใจ นะครับ ต่อไปประเภทที่4คือ วัฒนธรรมทางจารีตประเพณีหรือขนบธรรมเนียมประเพณีจะแบ่งออกเป็น3แบบนะครับมีจารีตประเพณี นะครับขนบประเพณีแล้วก็ธรรมเนียมประเพณี นะครับจารีตประเพณีก็คือประเพณีที่บรรพบุรุษหรือบรรพชนเนี่ยได้ถือปฏิบัติสืบต่อกันมาในตั้งแต่อดีตนะครับถ้าฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามนะครับถือว่าเป็นความผิดนะส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับหลักธรรมศีลธรรมแล้วก็จริยธรรมนะครับอันที่2คือขนบประเพณีนะเป็นประเพณีที่ได้วางไว้นะครับเป็นระเบียบแบบแผนนะเป็นการกระทำที่คนส่วนใหญ่เนี่ยนับถือแล้วก็ปฏิบัติต่อกันมา ประเภทที่3คือธรรมเนียมนะครับธรรมเนียมก็เป็นประเพณีนะเกี่ยวกับเรื่อง ธรรมดาของสามัญชนที่นิยมปฏิบัติสืบต่อกันมาเช่น ธรรมเนียมเรื่องของกิริยามารยาทการพูดนะครับการแต่งตัวอะไรอย่างนี้ นะครับต่อไปประเภทสุดท้ายประเภทที่5คือ วัฒนธรรมด้านสุนทรียะ นะครับเช่นงานทัศนศิลป์ดนตรีศิลปะนาฏศิลป์อะไรอย่างเงี้ยนะครับอันนี้คือวัฒนธรรมทางด้านสุนทรียะซึ่งเมื่อเราได้มองแล้วจะทำให้เกิดความรู้สึกสบายอกสบายใจ นะครับ นะเมื่อได้ฟังเพลงไทยหรือฟังเพลงอะไรอย่างเงี้ยนะครับจะทำให้นักเรียน ซาบซึ้งถึงอารมณ์ต่างๆอันนี้ก็คือวัฒนธรรมทางด้านสุนทรียะรับรู้ได้ทางตาทางหู นะครับ ดนตรีเราก็ฟังใช่ไหมงานทัศนศิลป์นาฏศิลป์เราก็ใช้ตาในการดู นะครับซึ่งทัศนศิลป์มันก็จะแบ่งออกเป็นจิตรกรรมประติมากรรมสถาปัตยกรรม แล้วก็งานประณีตศิลป์ต่างๆเลย นะครับ ส่วนศิลปะการแสดงก็เช่นดนตรีและก็นาฏศิลป์นะครับ อันนี้ก็จบแล้วสำหรับประเภทของวัฒนธรรมภูมิปัญญาไทย นะครับ ทีนี้เข้าสู่ภาระงาน อันนี้เดี๋ยวเรื่องของยุคสมัยเดี๋ยวเราค่อยเรียนกัน นะครับ เข้าสู่ภาระงานของเราในวันนี้นะครับ เป็นใบงานที่1นะครับ เรื่องของวัฒนธรรมที่สะท้อนงานทัศนศิลป์ นะครับ ก็คำชี้แจงนะครับ ให้นักเรียนตอบคำถามต่อไปนี้ให้ถูกต้อง วัฒนธรรมหมายถึงอะไรนะครับครูนักเรียนก็ย้อนกลับไปดูเมื่อกี้ที่ครูสอน นะครับ แล้วก็ตอบคำถามมาวัฒนธรรมทางวัตถุคืออะไร เช่นอะไร นะครับ นักเรียนก็ตอบมาเลย นะครับ เมื่อตอบเสร็จแล้วนักเรียนก็ถ่ายรูปใบงาน เขียนชื่อชั้นเลขที่ให้เรียบร้อย แล้วก็ถ่ายรูปส่งมาในอัลบั้ม ของส่งงานวิชาทัศนศิลป์ของครูต้อม นะครับ แล้วก็ ส่งมาในไลน์กลุ่มของห้องม.2 นะครับสำหรับวันนี้ก็จบลงไปเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ